ร่างข่อยมาใหม่ๆเนี่ย
รักษาให้มันจะนอนเนาะมันหลังนอน
นอน
แม่ครับสิ่งที่เราทำนี่ภาษาอีสานท้องถิ่นเรียกว่าอะไรครับ
ขันหมากเบง
ขันหมากอะไรนะครับ
ขันหมากเบง
ขันบากเบง ขันบักเบง ขันหมากเบง ขันหมากเบง ไทยอีสาน ท้องถิ่น
ภาษาไทยก็เรียกบาสีไม่ใช่เหรอ
บายสีสู่ขวัญบายสีเครื่องบายสีใช่ไหม อีสานเรียกว่า
เรียกขันบักเบง
ขันบากเบง ขันบากเบง นี่เป็น หัตถกรรม ท้องถิ่น ศิลปกรรมท้องถิ่น
อีสาน ต้องเรียนอีสาน
ขันบักเวง ในงานมงคล เป็นเครื่องบายสีในงานมงคล
ปวดเป้าอ่ะ
ขันบากเบง
มีเหี้ยนข่อย
นอนก็นอนน้ำกันก็นอน
แม่ก็นอนน้ำลูก ลูกตื่นก็ตื่นน้ำลูก
เพื่อนน่ะมันนอนเราก็ตื่นให้แน่
บ้า
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บอุ้ย
ยายหน่อย
บ้านแย่มันตายแล้ว
หอยหนอมีเลย
เที่ยวบ้านชาติบ้านหัวเงี้ยแม่
เพราะถ้าเขาว่าศูนย์ มันศูนย์
มาว่าผู้เฒ่าผู้หนุ่มดอก ร่วมตาย
หน่อยยังไง